สวัสดีครับผม ครับ ไม่ได้เจอกันก็นานหลายวันพอสมควรนะครับ ผมก็ไม่ได้อัปโหลดคลิปมา 3-4-5 วันนะครับผม ก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็ยุ่งๆ เรื่องงานด้วย แล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ มีปัญหานิดหน่อยก็โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาดูข่าวๆ กันต่อนะครับ มีการที่จะเสริมเกี่ยวกับ การอัปเดตข้อมูลสำหรับ Test and Go นะครับ สำหรับผู้ที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยของเรานะครับ ก็พยายามติดตามข่าวนะครับ จะให้โฟกัสข่าวไปที่ตรงที่ของกรมกงสุลเลยนะครับผม ไปที่เพจ Facebook ของกรมกงสุลกระทรวงการต่างประเทศของไทยเรานะครับ ว่าถ้าเรามีปัญหามีข้อสงสัยอะไรก็ให้ดูตามโพสต์ แล้วก็เราคอมเมนต์ในโพสต์เนาะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ ตอบคำถามเราได้นะครับผม ถ้าใครมีข้อข้องใจหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับการที่จะลงทะเบียนขอ Thailand Pass นะครับ แล้วก็ขอลงทะเบียน Test and Go นะครับผม ว่ากฎใหม่นะครับ ที่ผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมานะครับผม ว่าการที่ลงทะเบียนไว้แต่ก่อนแล้วนะครับ ว่าถึงคราวที่ว่ามันถึงกำหนดที่เขามีกฎใหม่มาบังคับใช้แล้วครับผม ก็กฎกติกาใหม่นะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วนะครับ ผู้มีผลที่จะเดินทางมาในช่วงระยะนี้นะครับ ว่าสงสัยในข้อไหนก็ สอบถามได้นะครับที่กรมกงสุลนะครับดูที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับผม สอบถามหรือว่าคอมเมนต์ไปตามโพสต์ของ กรมกงสุลกระทรวงการต่างประเทศของเรานะครับ แล้วก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ตอบคำถามเราได้หายข้อข้องใจของเรานะครับหลักการปฏิบัติว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออ่านเลยนะครับผม นะครับสำหรับ Test and Go นะครับสำหรับผู้ ที่มีกำหนดเดินทางเข้าไทยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปนะครับผม นะครับก็คือไม่ต้องจองโรงแรมในวันที่ 5 นะครับไม่ต้องจองโรงแรมในวันที่ 5 นะครับ แล้วก็ ประกันสุขภาพนะครับวงเงินไม่น้อยกว่า 20,000 US ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็คนไทยไม่ต้องมีนะครับอันนี้สำหรับชาวต่างประเทศนะครับที่ว่ามีประกันสุขภาพนะครับผม แล้วก็ใช้ ATK ที่โรงแรมมอบให้นะครับ ใช้ ATK ที่โรงแรมมอบให้นะครับแล้วก็ตรวจหาเชื้อครั้งที่ 2 ด้วยตนเองนะครับ และรายงานผลผ่าน ช่องทางตามที่กำหนดนะครับผม สำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติ Thailand Pass นะครับและมีกำหนดเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go นะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 1 มีนาคม 65 เป็นต้นมานะครับก็สามารถเดินทางเข้าไทยได้โดยใช้มาตรการใหม่เลยนะครับผม ครับ ก็ผมเห็นมีคอมเมนต์บางท่านที่สงสัยอะไรประมาณนี้นะครับก็รบกวนสอบถามกรณีเดินทางวันที่ 2 มีนาคมนะครับ มีท่านหนึ่งว่า คอมเมนต์ถามว่ากรณีเดินทางในวันที่ 2 มีนาคมนะครับลงทะเบียน Thailand Pass Test and Go กักตัวแบบที่วันที่ 1 กับวันที่ 5 นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับหมายถึงเรียบร้อยไปแล้วต้องลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ไหมนะครับ แล้วจะได้สิทธิ์กักตัววันเดียวเหมือน กฎใหม่หรือเปล่านะครับก็เจ้าหน้าที่ของ กรมกงสุลกระทรวงต่างประเทศได้มาตอบนะครับ ว่าผู้ที่ได้รับอนุมัติ Thailand Pass นะครับ QR Code ก่อนหน้านี้นะครับหมายถึงว่าก่อนหน้านะครับผมก่อนหน้านี้และมีกำหนดเข้าไทยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 นะครับเป็นต้นไปสามารถใช้ QR Code นั้นได้นะครับ ในการเดินทางนะครับและจะได้รับสิทธิ์ตามรูปแบบใหม่นะครับผม โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเพราะว่าได้รับการอนุมัติมาแล้วนะครับผมลงทะเบียนไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผม โดยจะ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับทั้งนี้ขอให้ติดต่อโรงแรมเกี่ยวกับการคืนเงินค่าที่พักนะครับในวันที่ 5 นะครับผม นะครับตามนี้นะครับนี่เป็น คำตอบ ตอบคอมเมนต์ของกรมกงสุลนะครับเจ้าหน้าที่ตอบนะครับ ผมก็ได้ข้อมูลมาจากเพจ Facebook ของกรมกงสุลนะครับผม ก็ใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้ตรงนั้นนะครับเยอะมากนะครับคอมเมนต์ที่สอบถามมีแต่คอมเมนต์ที่ถามยาวๆทั้งนั้นนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางเข้าเมืองไทยนะครับก็ ให้ รู้แจ้งไปเลยนะครับให้ชัดเจนไปเลยถามตรงที่ กรมกงสุลจะแน่นอนเลยนะครับผมเพราะว่าเป็น ผู้รับผิดชอบโดยตรงนะครับที่จะอนุมัติเรานะครับผม ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับก็กฎระเบียบ มาตรการนี้เป็นต้องผ่านกรมกงสุลอยู่แล้วนะครับผม การลงทะเบียน Thailand Pass อะไรทุกอย่างก็จะเชื่อมโยงกับกรมกงสุลทั้งนั้นนะครับผมครับ สำหรับ เมืองไทยของเรานะครับยอดผู้ติดเชื้อทุกวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ว่ายังยอดผู้ติดเชื้อสูงนะครับยังสูงพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับเมื่อช่วงวันอาทิตย์ก็ เพิ่ง 24,000 นะครับแล้วก็ยังไม่ลดลงเลยนะครับยังอยู่ระดับ 20,000 กว่าอยู่นะครับ สำหรับ ประจำวัน พุธนะครับ วันพุธที่2ก็ เยอะนะครับ 22,000 กว่ารายนะครับและยอดผู้เสียชีวิตก็เสียชีวิตเพิ่มถึง 45 รายนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดตรงนั้นนะครับผมแต่ก็เห็นอยู่ในข่าวอยู่นะครับก็ดูอยู่ครับผม สถานการณ์ทุกวันนี้ก็ ข่าว เรื่องใหญ่ๆก็เยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องสงครามอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผม เกี่ยวกับการอพยพคนไทยที่อยู่ในยูเครนนะครับผมก็ชุดแรกก็กลับถึงเมืองไทยแล้วนะครับ38คนนะครับ38รายนะครับที่เดินทางกลับถึงเมืองไทยนะครับก็ อยู่ในสภาวะที่สุ่มเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับ สงคราม รัสเซียกับยูเครนนะครับผม ด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะครับยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะสู้ต่อไปนะครับต้องเรียนรู้ที่จะสู้กับ สภาวะทุกวันนี้นะครับกับโรคภัยนะครับต้องรู้จักระมัดระวังช่วยเหลือตนเองนะครับดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะครับผม ก็ สู้ๆไปด้วยกันครับ ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ปากท้องก็ต้องอยู่ต้องกินนะครับก็ต้องดิ้นรนสู้ทำมาหากินนะครับผม พยายาม save ตัวเองครับผม ระมัดระวังนะครับก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมถ้าสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงไม่มีโรคแทรกซ้อนก็ถ้าเจ็บป่วยติดเชื้อมาก็มีโอกาสที่จะหายเร็วนะครับถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะครับไม่มีโรคประจำตัวแทรกซ้อนก็มีโอกาสหายได้นะครับผม ครับ มัน เป็นโรคที่ใกล้ตัวแล้วนะครับผมทุกวันนี้นะครับแม้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองติดวันไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่าสถานะของผมคือเป็นการผ่านการ recover มาแล้วนะครับผ่านการ ติดมันมีเชื้อในตัวมาแล้วนะครับผมทุกวันนี้ก็ด้วยสถานะตรงนี้นะครับที่ทางรัฐบาลสิงคโปร์ให้มาใน เกี่ยวกับเวชระเบียนของผมนะครับผมในแอปพลิเคชันที่ รัฐบาลสิงคโปร์ดูแลอยู่นะครับผม ด้วยสถานะ ของเราแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับผม ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองไปติดหรือว่าป่วยวันไหนตอนไหนนะครับ แต่ว่าอาการของเรามันก็มันธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้ว่าหนักหนาอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ที่สุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ จากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็คงไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเพียงสั้นๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอกาสหน้าก็จะมาอัปเดตข่าวๆกันต่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ